ตำรากล่าวไว้ว่าอาตาปีเพียนให้กลั่นกล้าอดหานทีเดียวเพียนไม่ย่อไม่ท่อไม่ถอยทีเดียวเป็นเป็นตายเป็นตายทีเดียวเพียนกันจริงต้องประกอบต้องต้องใช้ความเพียนจงต้องใช้ประกอบความเพียนประกอบด้วยองค์สี่ทีเดียวประกอบด้วยองค์สี่อะไรบ้าง่ะเนื้อเลือดกระดูกหนังเนื้อเลือดกระดูกหนังเนื้อเลือดจะแห้งเหือดหมดไปไม่หว่า เหลือกระดูกเหลือแต่กระดูกหนังช่างมันไม่ละละใจต้องจดอยู่ทีเดียวในกายเวทนาจิตธรรมนั้นไม่เคลื่อนละกายจะต้องจดอยู่ทีเดียวไม่ปล่อยกันละฝันไม่กลับกันละฝันกันเรื่อยแม้จะกลับมาก็เล็กน้อยแล้ะฝันมันอีกฝันไม่เลิกกันละให้ทานานทีเดียวนั่งฝันนอนฝันนั่งก็ฝันได้นอนก็ฝันได้เดินก็ฝันได้ยืนก็ฝันได้ขี่เยยวฝันได้ทีเดียวนี่เขาเรียกว่าตาตาปี พียงเร่งเราพออ,อย่างนี้สัมปชานโนสติเมรู้อยู่เสมอไม่เผลอเผลอไม่ได้เผลอหายเสียถ้าได้ใหม่ๆแล้วถ้าเป็นใหม่ๆเห็นใหม่ๆเผลอไม่ได้หายเสียไม่เผลอกันทีเดียวไม่วางโุระเอาใจใส่ไม่เอาใจไปจดอื่นจดจิตกายกายเวทนาจิตธรรมในกายอย่างนั้นจดจิตกายในกาย,กายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมสี่อย่างนั้นจดได้หรือจดตรงไหนที่จดเขามีที่ตั้งของใจเขามีที่จดเขามี แต่ว่าทิศสี่อย่างั้นจะดูเวลาเราเห็นเวลานั้นหน่วยกายมนุษย์นี่ตวามีความเห็นแล้วก็ก็จะเห็นปรากฏแต่นี้ไม่มีความเห็นมีแต่ความรู้กายของตัวเห็นอยู่เสมอเวทนาของตัวรู้สึกอยู่เสมอจิตของตัวรู้สึกอยู่เสมอจะคิดอะไรทำของตัวก็รู้อยู่เสมอความดีความไมดีของตัวม่มีม่มีชั่วมันเจือปนมนุษย์รู้ในถหนี้ส่วนกายมนุษย์ละเอียดเห็นเห็นปรากฏเมื่อเห็นปรากฏดังนี้แล้วก็นี่แหละความจริงในพุทธศาสนา รู้จักเท่านี้แหละแล้วก็มารู้จักเท่านี้แล้วก็จะรู้จักว่าเพียงกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมนั้นจะเพียงเท่านั้นนะยังมีอีกหลายชั้นรับชั้นไม่ถ้วนมีชั้นหนึ่งแล้วนะเข้าไปอีกชั้นหนึ่งกายในกายนั้นเขาเรียกว่าฝันในฝันยังไงละ่ะฝันในฝันไอ้กายไอ้กายที่ฝันน่ะไปทําการงานเหนื่อยเข้าไปไปสแสดงฝันเต็ม,เต,มเต็มเต็มเกรงของการฝันเข้า เห uhm, นะะื่อยเข้าไปนอนหลับครับนอนหลับฝันเข้าอีกเนี่ยกายฝันก็ฝันเขาอีกฉะนี้นี่เขาเรียกว่าฝันในฝันฝันในฝันเป็นยังไงล่ะลุกออกไปอีกกายหนึ่งสิออกไปอีกกายก็เป็นกายทิพย์อันี้เป็นกายทิพย์นี่ออกไปอีกกายไปกายทิพย์กายทิพย์ก็เห็นโตอีกนั่นแหละเหมือนกับกายมนุษย์ที่ฝันนั่นแหละแบบเดียวกันไม่ไม่เปลี่ยนไม่แปลงอะไรกันหน้าตาเอาก็จบขันชองมาส่องเราหน้าส่องเราหน้าแล้วเอามาเทียบกันดู าะจำได้ทีเดียวนี่คนเดียวกันไม่ถึงไม่จะแยกจะไม่จะแยกจากคนนี้ไปคนเดียวกันมารู้จักเช็นนั้นะเห็นกายในกายในเห็นกายในกายที่สามเข้าไปแล้วที่สองแล้วเวในเวเวทนาเวทนาในเวทนาก็แบบเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันเวทนาตั้งอยู่ตรงไหนจะก็ถามว่าเวทนาตั้งอยู่ตรงไหนที่เห็นนะอยู่กลางกายกายที่ฝันในฝันนั่นแหละกายที่สามนั่นแหละอยู่กลางกายนั่นแหละเวทนา จิตในจิตจิต,จต,จตก็อยู่ในกลางเวทนานั่นแหละทําในธรรมก็ยุกลางจิตนั่นแหละทําในธรรมน่ะมันจะอยู่ที่ไหนดอกเป็นดวงเอาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์บริสุทธิ์นิทเท่ากันนี่เหมือนฝันในฝันตัวจริงอย่างนี้ไม่ใช่คลายเคลื่อนที่วัดปากน้ําดําเนินปฏิบัติท้ไมได้เอาเครื่องอื่นมาเหลวไหลคนก็ไปตัวจริงในตัวอย่างนี้นี่ก็เป็นสองกายแล้วนะ ก็ไปสามกายแล้วกายฝันในฝันแล้วได้เท่านี้ก็พอแล้วนี่ได้เท่านี้ก็พอเอาเป็นตัวอย่างเลยแล้วลทีนี้ก็เดินไปตำในแนวนี้ตํารานี้เลยจะถอยหลังก็แล้วกันมันจะมีตะกี้ร้อยกกี่ร้อยกายพันกายก็ไปเถอะกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตทําในทร้งก็ไปอย่างนี้แหละไม่ใครเคลืค่อนทีเดียวแต่ว่าที่จะเข้าไปรูปนี้น่ะแสดงไว้วันแล้วแสดงไว้เมื่อวันวันละแล้วแสดงไว้แล้วตั้งแต่เอกกายอนมัติมนโน ันนี้แสดงยังค้างอยู่กายในกายยังไม่อธิบายให้กว้างไปคนนี้จะอธิบายให้กว้างออกไปว่าได้ความอย่างนี้กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตทําในธรรมอย่างนี้แหละนี่เป็นกายที่สามกายที่สี่กายที่ฝันอีกฝันในฝันเข้าไปอีกเป็นสี่เป็นสามชั้นสามฝันแล้วแบบเดียวกันพอเห็นกายก็เห็นเวทนาเห็นจิตเห็นธรรมแบบเดียวกันแบบเดียวกันนั่นแหละ แล้วกายเทพละเอียดนั่นแหละฝันในฝันเข้าไปอีกเป็นสี่ฝันสี่ชั้นเข้าไปก็เห็นกายเวทนาจิตธรรมอีกก็มีความเพียรไว้อีกอย่าเผลอไม่ได้เนาะเพียรไว้มีสติไว้เสมอไม่เผลอเพียรไว้มีสติไว้เสมอนำมาพิชาโทมนัสในโลกเสียอย่าเอาอย่าให้กว่าอย่าให้ความดีใจเสียใจแลเข้าไปได้เนาะแต่ความดีใจเสียใจแลเข้าไปได้แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องเลิกฝันและต้องตื่นละต้องกลับมาแล้วฝันไม่ได้แล้ว ความดีใจแลบเข้าไปแล้เขายัางไงล่ะแลบเข้าไปเปกรูซึ่งละกําลังฝันฝันอย่างั้นแหละความดีใจให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้เขาไปแต่งแล้วเสียใจนล้วก็ไม่ได้สมเจตนากับเสียใจแล้วพอดีใจเสียใจแหวกเขก็ขุ่นมัวทีเดียวประเดี๋ยวก็ต้องถอยออกต้องฝันไม่ได้ต้องเลิกฝันกันเพราะฉะนั้นความดีใจเสียใจนี่ร้ายนะไม่ใช่ร้ายแต่เมื่อเมื่อเวลาปฏิบัติธรรมะเหตุธรรมะอย่างนี้นะถึงเวลาเราดีๆอยู่ความดีใจเสียใจนี่นะ ปีอกทกใจเนะ่ะกินยาตายหูกอตายโดนน้าตายเนี่ยดีใจเสียใ,ใจนี่แหละมันเต็มมันเต็มผีเต็มส,ส,ส่วนนล้มันเขาบังคับอย่างนี้เพราะฉะนั้นความดีใจเสียใ,ใจนี่เป็นมารร้ายทีเดียวถ้าว่าใครให้เข้าไปอยู่ในในใจใบ่อยๆแล้วก็หน้าดําครองเครียดสิตัวกายไม่ไม่สดชื่นสิไม่ตาหมอไม่ผ่องใสหราเพราะอะไรมันมันดีใจเสียใจมันมันบังคับใจมันเดือดร้อนมันหน้าดําครองเครียดทีเดียวพระัาางคนไม่อ้วนทีเดียวผอม ของเปลีเดียวไอ้เมันเอาความดีใจเสียใจหมกปาทุกวนไม่ปล่อยมันออกไปเราว่าทําใจเห็ดสบายให้ชื่นมื่นให้เย็นอกเย็นใจสบายใจจะมีจะจะมั่งมีดีจนอะไรก็ช่างทําใจเบิกบานไว้ทําใจสบายไว้ร่างกายมันก็ชุ่มชื่นสบายนี่ดีใจเสียใจมันฆ่ากายมนุษย์กันนี้กายมนุษย์ละเอียกกว่าฆ่ากายทิพย์กว่าฆ่ากายทิพย์ละเอียก็ฆ่าฆ่าทำนั้นทุกกายดีใจเสียใจคอยระวังไว้อันี่ยได้สอนนักว่านําความดีใจและเสียใจ ในโลกเด้แหนพี earth, ่นะดีใจเสียใจในโลกเลยนะดีใจเสียใจในอัตภาพร่างกายโลกนั่นคือขันขันห้านขันห้านี่แหละร่างกายอันนี้แหละเป็นตัวโลกทล้ขันล่ะเขาเรียกว่าสันโลกโอกาสสัโลกขันสัโลกสันโลกโอกาสสัโลกว่างๆสีว่างๆ่างนี้ทีว่างๆเปล่าดินนับเป็นลมมยาอากาศนี่เขาเรียกว่าโอกาสสัโลกขันสัโลกที่มันรวมเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคอนเดียมขันสนโลก สัตว์โลกไอ้ที่อาศัยขันนั่นแหละไปเกิดมาเกิดไอ้ที่ไอ้ที่เป็นกายกายเข้าไปในในนี่เป็นสัตว์โลกเท่านั้นเป็นกายเข้าไปในเป็นจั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 นเข้าไปสัตว์โลกขันองสัตว์โลกเป็นจันจันเข้าไปสัตว์โลกทางนั้นเมื่อเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมของกายมนุษย์ละเอียดแล้วกายมนุษย์ละเอียดตนละฝันในฝันเข้าไปอีกเป็นข้อที่สี่ออกไปอีกกายเป็นกายทีห่ากายรูปกรพรงกายรูปกรพรอบก็มีกายเวทนาจิตธรรมเหมือนกัน ปรากฏดังกล่าวแล้วไม่ต้องไม่ต้องอธิบายเวลาจะเวลาจะไม่พอยนยอพอควรแกการเวลากายรูปรมนั่นแหละฝันในฝันก็ไปได้อีกเหมือนกันออกไปอีกกายไป่กายรูปรมละเอียดกายเวทนาจิตธรรมอีกแบบเดียวกันกายรูปรมละเอียดแหละฝันไปอีกได้ได้อีกเหมือนกันออกไปอีกกายเรียกว่ากายอรูปบปรมมีกายเวทนาจิตธรรมแบบเดียวกันกายอารูปบรมนั่นแหละฝันออกไปอีกได้เหมือนกัน เอาไปอีกกายเรียกว่ากายอารมณ์พามละเอียดมีกายเวทนาจิตทําแบบเดียวกันกายอารมณ์พรมนั่นแหละวันได้อีกเหมือนกันเอาไปอีกกายเรียกว่ากายธรรมกายธรรมก็ท่นี้ประกอบด้วยมีรูปเวทนามีรูปเวทนามีมีกายเวทนาจิตทําเหมือนกันกายก็คือธรรมกายเวทนาก็เวทนาของธรรมกายนั้นจิตก็จิตของธรรมกายนั้นธรรมก็ธรรมขอาธรรมกายนั้นขยายส่วนแล้ววงใหญ่เพราะพาเส้นกลางธรรมตัดธรรมกายธรรมจิตธรเป็นธรรมกายเนย นั่นโดนทำทำรมกายทำราตัดธรรมกายธรรมกายนั่นแหละปันได้อีกเหมือนกันออกไปอีกกายเรื่อง่ากายทำละเอียดใหญ่ออกไปนาตักสิบวาสองสิบวาเก่ดเอาประตูใสหนักก็ไปมีกายเวทนาจิตธรรมเหมือนกันธรรมกายละเอียดนั่นแหละฝันได้อีกเหมือนกันออกไปอีกกายมีกายเป็นโซดาเป็นกายเป็นโซดาาตัดหัวสองวัวเก่ดเอาประตูใสหนักขึ้นไปกายเป็นโดานั่นแหละพอประกอบถ้าทำถูกส่วนข้า เอาไปอีกกายแบบฝันนั่นแหละเอาไปอีกกายเป็นกายพระโสดาละเอียดน่ะตักสิบห้าวาสูงสิบห้าวามีกายเวทนาจิตทําให้ือนกันทำกายละเอียดของพระสกีของพระโสดานั่นแหละฝันเอาไปได้อีกเหมือนกันเอาไปอีกกายเรียกว่ากายพระสกิถาคาณาักสิบยี่สิบนาักสิบวาสูงสิบวาเป็นดงตูนเส่นักกันไปมีกายเวทนาจิตทำแบบเดียวกันมีกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตทำในตามแบบเดียวกัน กายทําละเอียดกายทำลัตถะกิจการละเอียดลฝันได้อีกเหมือนกันออกไปกายเป็นกายพระอนาคาสตถิติภาวะสงิปภาวะทำกายพระอนาคาฝันได้อีกเหมือนกันออกไปกายเรียกว่ากายพระอนาคาละเอียดสตตายี่สิบวาสงี่สิบวาทำกายพระละเอียดทำกายละเอียดนั่นแหละฝันไปได้อีกเหมือนกันออกไปกายเรียกว่ากายพระรหัสตตาาวะเอียดใหญ่หนักขึ้นไปธรรมกายพระรหัต์นั่นแหละฝันได้อีกเหมือนกันเอาไปกายเรียกว่ากายพระหัตถ์ละเอียดนใหญ่หนักขึ้นไป มีกายเวทนาจิตทาแบบเดียวกันฝันออกไปอย่างนี้แหละมีกายพระรหัสพระรหัสละเอียดมีกายพระรหัสพระละเอียดมีกายนับประสมขาย่ถทวนฝันออกไปอย่างนี้แหละหมดกายพระรหัสมีกายพุทธเจ้าอีกก็ได้กายในกาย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 กันอย่างนี้แหละผููเทศนี้ได้ได้ทำวิชานี้ยี่สิบสามปีออกพรรษาวันออกพรรษานี่ก็สามเดือนเต็มแล้ว ยังไม่หมดกายละเอียดเหล่านี้เลยไม่ได้ถอยกลับเลยยังไม่หมดกายละเอียดเหล่านี้เลยยังไม่ถึงที่สุดไปตูนถามพระพุทธเจ้าเก่เขาขแก่ที่เขานิโรธเขานิพพานนิพพานไปแล้วหอยก็ไปหากายละเอียดนี่นะไปถึงเมืองไห้วยังายังไม่มีใครรู้เลยว่าไปถึงหร้อไม่เป็นมีใครไปถึงเอาละสิกรณ์นี้นี่ศาสนาตัวจริงของกายมนุษย์เป็นอย่างนี้เมื่อเป็นพระอราหันต์ขึ้นก็ต้องไปกรวจของตัวเขานิพพานแล้วต้องไปกรวจของตัว เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าคนแล้วเข่านิพพานก็ต้องไปตรวจกายของตัวอย่างนี้แหละมาที่สุดจะที่ไหนต้องไปก็ต้องไปที่สุดให้ได้ไปบอกที่สุดให้ได้มีความจริงเป็นอย่างนี้มารู้จักความจริงอย่างนี้แล้วแล้วก็อย่าไหลเล้ออย่าเลอะเธอที่อื่นไม่ใช่ของตัวให่เอาใจจดจี้อย่าในของตัวหรือจะถอยกลับใเขกาไปถึงกายที่สุดให้ได้กายที่สุดของตัวอยู่ที่ไหนเมื่อไปถึงที่สุดของตัวได้แล้วที่ตัวก็รักษาตัวได้ ไม่มีใครมาเป็นอิสระไม่มีใครมาบังคับบัญชาพอแล้วเราถวายยังไม่ถึงที่สุดข,ของตัวแล้วเราก็ยามหมายเลยเขาจะต้องบังคับบัญชาแก่ท่าเดียวเท่านั้นหละเขจะต้องเป็นบ่าเป็นท่าเขาเวลานี้พยายามมายเขาบังคับใช้เป็นบ่าวเป็นท่าให้ทําอะไรทําได้ให้ด่าให้ตีให้ชกให้ข่าให้ฟันกันได้บังคับได้อย่างนี้นะให้เป็นบ่าวเป็นท่าเขาให้เลวตามตมชาให้เป็นคนจนอนาถาอ่า เปิดขัดทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องกิ้งเครื่องใช้ไม่ขัดเราเครื่องกิ้งเครื่องใช้ขัดตกบกกรองเครื่องกิ่งเครื่องใช้มากมีมูลมองไปใช่เรือสอยก็มีทําได้ไม้ก็ทําได้บังคับได้มาเป็นเช่นนี้เพราะตัวไม่เป็นอิสระในตัวเพราะตัวไม่เป็นใหญ่ในตัวเพราะตัวไม่รู้จักที่สุดของตัวนี่มนุษย์โง่ขนาดนี้เห็นไหม่ะไม่ใช่มนุษย์โง่เท่านั้นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ตั้งกตไปยังไม่ถึงที่สุดเหมือนกัน เอาใครไปยังไม่ได้ถึงที่สุดก็ยังไม่ฉลาดเต็มที่ต่อเมือใดไปถึงที่สุดกายของตัวไม่มีสุดต่อไปนั้นนั่นฉลาดเต็มที่แน่ตัวของตัวเองเป็นี่พึ่งกับตัวเองได้แน่นี่เป็นข้อสาคัญอย่างนี้นะนี่เจอพุทธศาสนานี่ะเป้าหมายใจดําอย่าไปทาแง่อื่นอย่าไปหลงเลอ่ออย่าไปหลงเลอ่อไหลเลอ่อเอาต่างว่ามีครอบครัวแล้วแล้วได้อะไรบ้างละ่ะเป็นโลกคนหนึ่งแล้วได้เอามาทําไมล่ะเอามาเลี้ยงได้สิบผนเอา้า เอาไปเลี้ยงยังไงก็เลี้ยงไปบนโอ๊กแล้วมไนนะา,ไา,าได้สิบคนนัเน่ะเอาได้ห้าสิบคนเอาเอาเลยสิคนนี้ลบเป,ปะปะละสิเอาอยากได้ลูกยังไงล่ะไม่จริงเหลวโกงตัวเองโกงตัวเองพาให้เลอะเลือนทำไมไม่เข้าไปคน้นกายของตัวให้ทิสทิสที่สุดไม่กลัวตัวทึงที่สุดเป็นมนุษย์กับขาสันทีเพราะเชื่อที่เล,เลวไหลเหล่านี้แหละพาให้เลอะเลือน จะครองเรือนไปสักกี่ร้อยปีก็ครองไปเถิดงานเรื่องของคนอื่นเขาทางนั้นเรื่องเขาพญามาณทางนั้นม่ใจะเรื่องของตัวมันจะงานของตัวไปทํางานให้พญามาณก็ทัางวันทังคื่นเอาเรื่องอะไรไม่ได้เพราะอะไรล่ะเพราะไม่รู้อินโหนอินเอเกิดมาพบยังไงก็ไปอย่างนั่นแหละเพราะไม่ได้ฟังธรรมพระเจ้าพรรหันไม่ได้ฝึกใจทําในธรรมพระเจ้าพรรหันไม่ได้ฟังธรรมของสัพพุรุตไม่ได้ฝึกฝนใจของสัพพุรุต ความเห็นก็ผีรุดเหลวไหลไปดังนี้มอรู้จักหลักอันนี้แล้วนี่แหละเป็นความจริงทางพุทธศาสนาตัวจริงทีเดียวนี่เป็นข้อที่ลึกซึ้งให้หนึ่งไว้ในใจว่าต่อจากนี้ไปเราจะต้องเข้าถึงที่สุดเข้ามาในกายที่สุดของไหลได้เป็นกายกายเข้าไปเมื่อเป็นกายกายเข้าไปแล้วเท่าทําเป็นแล้วมาจะเดินทางนี้นะเดินในไส้ทางนั้นเดินในไส้ทางนั้นใส่เห็นใส่จำใส่คิดใส่รู้ ในกำเนิดของดวงธรรมที teachers, hmm. nah ่ทำให้เป็นสุญญาสูตรีเทาชุดจันทร์ต่ำลงพื้นเดินไส้ทางนั้นเดินไส้ไม่ใช่เดินท่าอื่นเดินในเดินในกลางดวงปฐมมรรคมรรคจิตมรรคปัญญาเดินเดินเดินเป็นกลางเดินในกลางดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตมุติยาสัตตนะสัตนะนั่นเป็นทางเดินของพุทธเจ้าประหารเดินไปในไส้ไม่ใช่เดินไปในไส้เพียงเท่านั้นในกลางว่างของดวงของดวงธรรมานปัตนาดังนั้นดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตมุติยาสัสนะว่างในว่างเข้าไป จะเห็นว่าเหตุใดเหตุดำให้รับเหตุอายุศูนย์เหตุสิ้นเชื่อมันเสร็จเราเรียกเป็นยุปภสศาตรวชจ้าไอ้แก๊สกรดนักาไปเหตุสุดในแก๊สเหตุสุเทนมนแก๊สกรดนัก็ไปอีกไม่มีถอยกลับหน้าประสงค์ไขไม่ทวนน้าพิธาอายุบรมีไม่ทวนไม่มีถอยกลับกันเดินเข้าไปอย่างนี้นะพระพุทธเจ้าพระอรหันต์นะไม่จะเดินโดนเลเหลวไหลนะที่เรากราบเราไหวเรานับถือนะท่านวิเศษวิโสอย่างนี้นี่แหละเป็นผู้วิเศษแท้นี่เราเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกแท้ ทำเป็นผู้รู้จริงเห็นจริงได้จริงเราจรึงเอาเป็นตำบตำราได้เมื่อรู้จักหลักธรรมอันนี้แล้วอยาเข้าใจว่าได้ฟังง่ายๆนะตั้งแต่เราเกิดมาเป็นภิกษุสมมเนรอุบาสกอุบาสิกานะอย่างนี้ไม่เคยได้ฟังเลยไม่ใช่หรือทำไมก็ได้ฟังได้ฟังจําเอาไว้ทําให้เป็นเหมือนอย่างแสดงในทุกสิ่งทุกประการไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนาที่ได้ชี้แจงแสดงมานี้ตามวาระพระบาลี ดีความเป็นสยามภาษาตามมัตยานบายพอต้องควรในเวลาเอเตนะัสัจวัตเชนได้อำนาจความสัตย์จะอ่างธรรมปฏิบัติตั้งแต่ตนจนอวาสานนี้เส้าโสธีพระวันตุเตก็ความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีในท่านทั้งหลายบรรดามาโสโมส้อนในสถานีินี้ทุกขนา อาตมภาพที้แจงแสดงมาพอสมควรในเวลาสมมติวิจุติทันมิกระทาโดยอาศนิยมความเพียงเท่านี้วังภพีประกาศละนีอันนั้นมายังงาืิการงพน,นาม,มาะเส